สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่คอนบุรีนะฮะ เดี๋ยวพามาดูร้านนี้ร้านอร่อย อันนี้ก็ถนนทางนู้นก็จะไปคอนบุรีเสิงสางอันนี้กลับไปโคราชนะครับ โชคชัยเราอยู่ที่ร้านชื่อว่าร้าน ตี๋ใหญ่ นี่นะฮะเดี๋ยวให้ดู ตี๋ใหญ่ของฝากนี่ ฮะร้านนี้มีอะไรอร่อยเดี๋ยวจะพา มาชิม ของฝากอันนั้นก็จะมีนี่ฮะ เหมือนทุกร้านทั่วไปนี่เดี๋ยวผมพามาดู ที่นี่อร่อย อันนี้ หอยจ้อหอยจ้อนี่หอยจ้อตี๋ใหญ่อร่อย มา ที่นี่เขาจะมีเมนูนะฮะจะมีเมนูเดี๋ยวผมให้พาไปดู นี่มีเมนู นี่ เดี๋ยวเรามาดูนี่ฮะ ถ้าเป็นของกินเหรอ อันนี้อร่อย ผมชอบบะหมี่ต้มยำที่นี่อร่อย นี่ดูเมนูด้วยนะครับ ดูเมนูนะ มีอะไรแนะนำนะ มีที่นี่นี่อร่อย หอยจ้อปูทอด แฮเกินกุ้งทอดนี่อันนี้อร่อย เป็นของฝากนะครับ นะส่วนของกินเนี่ยผมว่าผมชอบบะหมี่แห้งอะไรนะ
หมู
หมูแดงที่มันมีหมูแดงด้วยมี
อ๋อบะหมี่แห้ง
ใช่ถ้าเป็นต้มยำอ่ะ
เอาต้มยำแห้งเนาะ
ใช่ อร่อย ที่นี่อร่อย ต้องบอกเลยว่าอร่อย นะฮะแล้วก็จะมีของฝาก นะครับ มีของฝากมีหอยจ้อมีอะไรเดี๋ยวผมพาไปดูก็ต้องสั่งกลับอยู่แล้ว โอ้นี่กำลังทำเลยนั่นน่ะนะฮะกำลังทำ เดี๋ยวมาแล้วเราจะได้เห็นหน้าตากัน นะเอางี้ดีกว่า เดี๋ยว เอาจ้อปูทอดดีกว่า จ้อปูทอดมีเป็นชุดเล็กไหมอ่ะ กล่องอร่อย เอามาไว้ใส่จานก่อนดีกว่า จะได้ให้เห็นได้ชิมไปด้วย นะฮะครัวก็อยู่ตรงนั้นครัวก็อยู่ตรงนั้น มีครัวอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวก็จะมีของฝากเลยครับ ที่นี่ร้านนี้มีของฝาก แต่ที่จะต้องซื้อกลับไปฝาก ซื้อกลับบ้านเลยเนี่ย ต้องแนะนำนี้เลยนะครับ เปิดทางไหนวะเนี่ยเอาทางนี้ทางนี้ นี่หอยจ้อปู นะครับ มีแบบ5 เส้นนี่ปู5 เส้น เดี๋ยวผมก็ต้องเอากลับไปด้วยนะครับ มีแฮเกินด้วยกุ้ง3 เส้น5 เส้น นี่หอยจ้อปู อันนี้อร่อยแน่นอนนะฮะ หรือว่าเราจะมานี่ดูรูปหน้าหน้า แต่นี้คือผมได้รับคำสั่งออเดอร์มาว่าให้เอากลับด้วยนะครับ ซื้อไปฝากเขาได้นะครับ ก็อร่อยให้ดูนะ ที่นี่อร่อยอร่อย เนี่ยสองอย่างหอยจ้อแล้วก็มีแฮกึนนะครับ แฮกึนแฮกึนแฮกึน3 เส้น เดี๋ยวเอาอย่างละ2 ชุดดีกว่า นะเดี๋ยวเอานี้อย่างละ2 ชุด ตังพอไหมล่ะทีเนี้ย พออยู่นะ ไปนึกออกมาเดี๋ยวนี้ อ่ะ เอาอย่างละ2ชุด อันนี้ด้วย2ชุด แบ่งใส่เป็น2อันนะจ๊ะ อันนี้โอ้ยมัน นะตรงนั้นก็ทำครัวนะฮะ นะ อันนี้กำลังทำครัวเลย เดี๋ยวเรารออาหาร นิดนึงแล้วก็เดี๋ยวทำรายการตรงอาหารตรงนั้น แล้วแกจะทอดอันนี้มาให้ ทอดอะไรนะ ผมให้แกทอดหอยจ้อมาให้1จานจานเล็กนะฮะ เดี๋ยวกินจะได้มาเห็นพร้อมๆกันว่าที่นี่ทำดีและอร่อยนะครับ เดี๋ยวทำนี้ ใครมาต้องห้ามพลาดเลยมากินหอยจ้อที่นี่นะฮะ แฮกินก็อร่อยนี่ นะอันนี้ก็190 บาท อันนี้หอยจ้อ190นี่เท่าไหร่ นี่มาแล้ว เมนูผม นี่อันนี้ชื่อว่าอะไรนะฮะขออีกที
บะหมี่ยำหมูแห้ง
บะหมี่ยำหมูแห้ง โอ้โหเครื่องแน่นมาก นะฮะที่นี่เครื่องแน่นมากบอกเลยเครื่องแน่นมาก ดูนะ เนี่ยเครื่องแน่นมากเลยฮะ จริงผมเคยถ่ายเป็นภาพนิ่งไว้แล้ว เนี่ยเครื่องแน่นมากโอ้ย เดี๋ยวนะ โอ้นี่ ดูนะฮะดูหมูเนี่ยดู มีคลิปให้ดูหนึ่งนี่เป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับผม นะแล้วดูหมูแดงหมูแดงที่หอมมากเลยหมักดีมาก พูดไปก็จะน้ำลายจะไหลวิ่ แล้วก็ทำเป็นต้มยำแห้งนะฮะนี่บอกเลยว่าเป็นต้มยำแห้งที่อร่อย ไม่เชื่อใช่ไหมมานี่เดี๋ยวชิมให้ฟัง นี่ดูนะฮะชิ้นเป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนี่ยนะ เนี่ยโอ้โห น้อยร้านมากนะที่เห็นแบบชิมเป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะ เป็นต้มยำแห้งเป็นต้มยำแห้งที่อร่อยเลยแหละนะ ผม confirm ว่าอร่อย นะมาที่นี่ได้เลยนะฮะชื่อ ตี๋ใหญ่คอนบุรีนะครับตี๋ใหญ่คอนบุรี กดผิดเมื่อกี้จะกดถ่ายรูปแล้วไม่กดปิดทั้งนั้น นี่นะฮะตี๋ใหญ่คอนบุรี มาถึงก่อนถึงเข้าตัวเมืองคอนบุรี ก็ แวะมาลองลิ้มชิมรสกันได้เลยนะครับ เอ้ย อันนั้นของพี่ด้วยนะ อะไรนะอะไรทอดๆอะพี่แก หอยจ้อ100นะฮะ แกลืมเปล่า ไม่ลืมนะไม่ลืมนะ อ๋อ ได้เลยนะฮะใครเข้ามาก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็มาที่นี่ได้เลยนะครับหอยจ้อตี๋ใหญ่มาลองลิ้มชิมรสนี่ ของฝากต้องห้ามพลาดกับการกินหอยจ้อนะครับที่นี่เลยเดี๋ยวเรารอหอยจ้ออีกหน่อยแต่ตอนนี้ผมขออนุญาตชิมนี้ก่อนเดี๋ยวทำชิมให้ดูก่อนนี่เนี่ยดูเป็นหมูชิ้นใหญ่มากนะฮะ เนี่ยชิ้นเบ้อเร่อเลย หมูเนี่ยชิ้นอย่างใหญ่เลย ชิมก่อน อร่อย เนี่ยแล้วหมูนะฮะ กี้หมูบัดเชาะ แล้วหมูแดงเนี่ยเขาก็หมักกลิ่นอย่างหอมเลยเนี่ย หอมเลย ถ้ากินมานี่ถ้าเป็นอาหารตามสั่งผมแนะนำเมนูนี้นะครับแล้วก็ถ้าเป็น ตัวนี้เป็นกับข้าวของฝากต้อง หอยจ้อแล้วก็แฮกึนนะครับเดี๋ยวเรามารอ หอยจ้อทอดก่อนเอามาแล้วไม่รอแล้วมาโอ้ย หล่นเลย ขอโค้กสักขวดนะครับ กำลังเทน้ำ นี่มาแล้วมาแล้ว จริงๆจะเอากลับบ้านแต่ว่าเดี๋ยวกลัวเพื่อนๆไม่เห็นว่าเขาทำมายังไง นี่มาแล้วอันนี้จานละ100ใช่ไหมฮะ คาดว่าจะกินไม่หมดหรอกก็เอามากินให้ดูเฉยๆอันนี้ก็จะมีน้ำซุปด้วยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อร่อยอร่อย นะฮะปกติผมจะถ่ายแต่พวก สตรีทฟู้ดแต่ถ้าร้านไม่อร่อยจริงก็ ไม่ค่อยจะถ่ายนะ เนี่ยเห็นว่าร้านนี้อร่อยจริงนะฮะก็เลยมัน น้ำซุปก็อร่อยฮะ กินน้ำกินแห้งได้เหมือนกันหมด อร่อยเลย นี่หอยจ้อ เนื้อนี่แน่นเลย แต่ว่าตอนนี้เพิ่งกินเพราะมันอาจจะด้านปากเราได้เดี๋ยว ดูนะฮะ ฟองทั้งหมด ฟังเสียงนี่กรอบเชียว เนื้อนี่แน่นเชียวนะเห็นไหม อันนี้กี่เส้นน่ะนี่กี่เส้น สองเส้นใช่ไหมฮะ นี่16ลูกนี่เราซื้อมาเราจะเป็นแบบนี้นะฮะนี่อันนี้คือ5เส้นนะมีแบบ5เส้นนะฮะอันนี้คือ2เส้นคือทอดให้เรานะ16ลูกนี่ คือเขาทำมานานแล้วอันนี้ร้านนี้เปิดกี่ปีแล้วครับ50 ปี ถึงไหม แต่ผมก็มาที่ไหนก็นานแล้วนะ ก็มากินนานแล้วนะผมว่าหลายสิบปีนะ หลายสิบปี นี่อุ้ยน่ากินไหมเล่า เดี๋ยวชิมให้ฟัง เนื้อนั่นอร่อย นี่จ้อปูนะฮะใครเข้ามาเนี่ยต้องห้ามพลาดเมนูนี้เอากลับไปบ้านเอากลับไป ฝากนะครับเข้ามาที่คอนบุรีโคราชแห่งนี้นะฮะ อร่อย อร่อยเลย นะฮะ เข้ามาฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็ใครจะ มาลองลิ้มชิมรสที่นี่ได้เลยนะครับหอยจ้อตี๋ใหญ่ครบุรีชื่อดังจริงนะฮะ บรรยากาศภายในก็ นะครับกว้างขวางครับ เดี๋ยวผมจะถามเรื่องเวลาแกนิดหนึ่งว่าแกเปิดกี่โมงเปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับพี่ครับ เปิดตั้งแต่กี่โมงนะฮะ เปิดตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีนะครับโดยประมาณนะครับ เปิดทุกวัน เปิดทุกวันนะฮะใครอยากจะมาลองลิ้มชิมรสว่าจารย์แซ่บพูดจริงไหมนะฮะลองมาเลยนะครับ สองเมนูนี้แนะนำจริง ๆ บอกเลย ผมกินแล้วมันแซ่บมากนะฮะฝากนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตซัดก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย